รอรดน้ำรอสาดน้ำรอสาดน้ำ รถมายัง รถมายัง มีรถผ่านหรือยัง มาเล่นสงกรานต์กับลูกชิ้นแล้วอุ้ยมีรถแล้วมีรถแล้ว รถแล้วลูกชิ้น โอเคไหม เก่งจังเลยค่ะอุ้ยมีรถมาแล้วนู่นนู่นนู่น มีรถมาแล้วมีรถมาแล้วมีรถมาแล้ว ดูดิดูดิ มีรถมายัง <laughs> เอาเอายักกิ่งออกไปเดี๋ยวล่ะ มีรถยังมีรถยังดูดิ <laughs>